ก็มาไฮเวย์นะครับ
สวย
สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับทุกท่านที่หลงเข้ามาดูคลิปของผมนะครับ วันนี้ผมก็มาออกรอบกับเพื่อนๆนะครับ ที่ศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกนะครับ หรือสนามกอล์ฟทบสนาม2นะครับ เปิดหลุมแรกด้วยการใช้แฟร์เวย์7เคาะออกมาก่อนนะครับ ในช็อตที่2นะครับ เพราะว่าตี full swing ไม่ได้นะครับ ติดเสาไฟนะครับ เดี๋ยวไม้มันจะหักก่อนนะฮะ ช็อตนี้ก็เหลือระยะ 170 หลานะครับ ถึงธงนะครับ ผมก็ตีด้วยเหล็ก 5 มานะครับ แล้วก็มาสั้นอยู่ตรงหน้ากรีนนะครับ เอาจริงๆกรีนที่ทบวันนี้คือผมไม่ได้มาตีนานแล้วนะครับ กรีนเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากครับ ก็คือตีช็อต approach ตกหยุดนะครับ แล้วก็พัตต์วิ่งครับ เป็นกรีนที่เล่นสนุกมากๆเลยครับผม
หัวหน้าเผา อึ๊บโอ้โหไปที่เดียวผมเลย
หนัก
ก็จบหลุม2พา3สั้น 148 หลาไปด้วยโบกี้นะครับผม
เยี่ยมค่ะ
เป็นพา3ที่สั้นนะครับ แต่ รายล้อมไปด้วยทั้งน้ำทั้งบ่อทรายนะครับ ก็ไม่ง่ายนะครับผม ต้องแม่นจริงๆครับผม ไม่เป็นไรครับ เราก็มาต่อกันที่หลุมที่3พา5นะครับ ยาว 540 หลานะครับ ช็อต2ผมก็ตีมาด้วยหัวไม้3ครับ แล้วก็เหลือช็อต approach ขึ้นด้วย pitching wedge ประมาณ 105 หลานะครับ
โอเค
วันนี้ก็ เกม approach shot นะครับ ก็จะไม่เล็งธงนะครับ เราจะเล็งที่หัวใจหลักของกรีนนะครับ หรือพื้นที่กว้างที่สุดของกรีนนะครับ แทนนะครับ ไม่สนใจว่าธงจะอยู่ไหนนะครับ เพื่อเพิ่ม GIR นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็หาพาเจอแล้วนะครับ ในหลุมที่3นะครับ ก็มาต่อกันที่หลุมที่4นะครับ หลุมที่4เนี่ย จะเป็น
เยี่ยมค่ะ
พา4นะครับ ยาว 373 นะครับ แล้วก็เป็นทางตรงอย่างเดียวเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับ หลุมนี้จะทวนลมแรงนิดนึงนะครับผม ช็อตนี้ผมก็
สวยค่ะ
ตีด้วยไฮบริดนะครับ U5 นะครับ U5 เนี่ยผมเอามาใส่นะครับแทนเหล็ก4นะครับ แล้วก็หลุมเมื่อกี้ผม approach ผมก็บวกระยะเผื่อไปอีก1เบอร์ครับ เพราะว่ามันทวนลมแรงมากนะครับ ลูกก็มาพิงอยู่ตรง fringe นะครับ แล้วก็ข้างหลังก็เป็น rough นะครับ ก็กลัวชึกครับ ผมก็เลยใช้ไฮบริดนะครับ เอามาพัตแทนพัตเตอร์นะครับผม
เยี่ยมเลย
เก็บพาไปในหลุมที่4นะครับ มาต่อกันหลุมที่5นะครับ เป็นพาร์4สั้นยาวประมาณ320 นะครับ
เยี่ยมค่ะ
หลุมนี้จะมีน้ำอยู่ทางขวาที่เราเห็นในจอนะครับ แล้วก็หลุดทางขวาไปอีกทีจะเป็น OB นะครับ เพราะว่ามันไปติดกับหลุมพา3นะครับ ค่อนข้างอันตรายนะครับ หลุมนี้ต้องออกเบียดมาทางซ้ายนิดนึงครับ
สวยค่ะ
วางมาทางซ้ายนะครับ ก็ผมตีช็อตที่2มาสั้นอยู่หน้ากรีนครับ แล้วก็ชิปผิดไปเยอะเลยครับผม ใช้ด้วย wedge 58นะครับ ตีเบาไปหน่อยครับผม
สวยค่ะ
ก็ยังคงยากอยู่นะครับสำหรับการตีเหล็กให้ on green นะครับ ที่จะเพิ่ม GIR เหมือนที่ผมเกริ่นไปในตอนแรกนะครับ แต่ก็จะพยายามทำอยู่ครับ แต่ในใจลึกๆแล้วเนี่ยก็ยังคงเล่นในเรื่องของ bogey game อยู่นะครับ ก็คือเสียไม่เกินโบกี้นะครับ จะพยายาม keep bogey แล้วก็ไม่อยากให้มี double เลยนะครับ วันนี้ พาร์กับโบกี้ก็พาร์ก็ถือว่าทำดีครับโบกี้ก็ถือว่าเท่าตัวนะครับ วันนี้ก็คิดประมาณนี้นะครับ
เยี่ยม อย่าไปขวามาก
สำหรับเกมของผมนะครับ วันนี้นะครับ tee shot หลุมนี้จริงๆควรจะปัก tee มาทางติดปักลูกมาทางด้านขวานะครับของ tee off tee shot นะครับ เพราะว่าทางด้านขวาเนี่ยมันมีน้ำนะครับ ผมก็ไปปักอยู่ตรงกลางค่อนไปทางซ้ายนะครับ มันก็เลยตีหลุดออกมาทางด้านขวานี่แหละครับ ดีนะครับที่ไม่ตกน้ำนะครับ ก็เหลือระยะ approach อีกประมาณ
ขอบคุณค่ะ
150 หลานะครับ ผมก็ตีเหล็ก7มานะครับก็พัต side hill ทางขึ้นนะครับ ถือว่าโชคดีมากครับ ที่ลูกมันไปหยุดอยู่ตรงนั้นนะฮะ
โอ้
โอ้ย ลงเร็ว
อยู่ครับ ทางนั้นอยู่ครับพี่ออม
ลงเร็ว
อยู่มีเว้าให้เล่นนั่งไงตกละ
ไงโอ้โหตีวางก็ไม่บอก
นี้ทางขวาปลอดภัยนะครับ มันมีพื้นที่แฟร์เวย์ซ่อนอยู่หลังแนวต้นไม้เยอะครับ
โอเคค่ะ
ที่ตีจาก tee off จะไม่เห็นเลยนะครับ ผมตีมาเนี่ยลูกมันออกมาทางขวาแล้วไม่ draw ครับ มันก็เลยพุ่งออกมานะครับ ตอนแรกก็คิดว่าจะอยู่หรือเปล่า พอมาดูถึงโอ้ มันมีแฟร์เวย์เยอะมากเลยครับ ก็ช็อตที่3นะครับ จะตีขึ้นกรีนแล้วครับ กรีนหลุมนี้จะเป็นกรีนยกนะครับ ถ้าผิดซ้ายหรือขวาเนี่ย ก็จะตกกรีนทันทีครับ แล้วก็ต้องไปเสียชิปจาก rough นะครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมค่ะ
ทบในวันนี้นี่ไม่เหมือนกับปี 2 ปีที่แล้วที่ผมเคยมาเลยนะครับ โอ้โห ผมรู้สึกว่า เขาดูแลสนามดูแลสภาพกรีนดีมากเลยครับ กรีนพัตต์สนุกนะครับ แล้วก็มี slope เยอะด้วยครับ ลายค่อนข้างเยอะเลยนะครับ พัตต์ไม่ง่ายนะครับ แต่ว่าพัตต์สนุกครับผม ฝั่งตรงข้ามนี่มีทั้งกองเชียร์แล้วก็กองแช่งนะครับ วันนี้เรามาออกกัน 6 คนนะครับ ก็จะแบ่งกันเป็นข้างละ 3 คนนะครับ เกือบหลุดไปนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ทีมเดียวนะครับ กับ น้องโจนะครับ แล้วก็น้องนิกนะครับ โจนี่ก็เป็นโปรไปแล้วนะครับ โปรโจนะครับ ตีไกลมากๆเลยนะครับ หลุมนี้ต้องตีตรงเท่านั้นครับ
เอ้ยอย่าขวา
ผมบอกเลยก็คือ ถ้าต้องผิดเลือกผิดขวาดีกว่าครับ เพราะว่าทางซ้ายเป็นน้ำนะครับทางขวามันเป็นถนนครับ
โอ้ยกิ๊กขวา ไม่เป็นไร
แล้วก็เป็นสนามยิงปืนนะครับ
แนวต้นไม้
ลูกผมก็ตก
ลูกก็มาให้เลย
วิ่งมาบนถนนเนี่ยครับ โอ้โห ไกลมากเลยครับ พา4ระยะ 357 นี่ผมเหลืออยู่ประมาณ 70 หลานะครับ เสียงที่ได้ยินนี่ก็คือเสียงปืนนะครับ ทางด้านขวาที่เขาเป็นสนามยิงปืนนะครับ ก็จะเป็นกำแพงมีรั้วรอบขอบชิดนะครับ ปกติแล้วถ้าเรายืนอยู่บนถนนเนี่ยเราสามารถได้ฟรี drop นะครับ โดย drop ถอยหลังไม่เข้าใกล้ธงกว่าเดิมนะครับ
ตั้งทีนี้
แต่ว่า ลูกเมื่อกี้ครับ พื้นที่ drop เนี่ยมันไม่มีหญ้าเลยครับ ก็เลยเลือกตีตามสภาพดีกว่าครับ
ยากนิดนึง
ก็คือเหยียบบนถนนดีกว่าครับ
เยี่ยมค่ะ สวยมาก โอเค
ผมก็ยังคงมีปัญหากับลูกพัตต์ไกลนะครับ ให้ระยะขาดตลอดเลยฮะ ต่อกันที่หลุม 11 พา 3 นะครับ เป็นหลุมที่ผมบอกเลยว่าบีบหัวใจตั้งแต่แท่น tee off เลยครับ เพราะว่าซ้ายน้ำยาวมาก แล้วขวาก็ดักด้วยบ่อทรายนะครับ
ขวาหน่อยขวาหน่อย
สนามทบเนี่ย ความรู้สึกผมนะครับ เป็นสนามที่ไม่ไกลนะครับ
ได้ไหม
สนามกอล์ฟที่นี่ไม่ไกลนะครับ แต่ มันบังคับให้เราต้องตีตรงตลอดเลยครับ ถ้าตีผิดเนี่ย มันมีโทษปรับค่อนข้างแรงครับ นี่ผมก็ผิดซ้ายมานิดนึงนะครับ ก็มาตกบ่อทรายข้างกรีนครับ
โอ้โห มันเข้าไปในทรายลึกเกินว่ะ
คลิปนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมอาจจะพูดไม่ค่อยเพราะนะครับ หางเสียงไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่า วันนี้มาเล่นกับน้องที่สนิทนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่สนิทกันนะครับ ก็จะใช้ภาษาวัยรุ่นทั่วไปนะครับ ภาษา โบราณนิดนึงนะฮะ ถ้าฟังแล้วไม่เข้าหูไม่สนอหูยังไง วันนี้ต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผม ก็มาต่อกันที่หลุม 12 พา 5 นะครับ ยาว 391 หลานะครับ เป็นพา 5 สั้นนะครับแต่ไม่สามารถตีสู้ไปเลยได้นะครับ เพราะว่าลักษณะ layout นะครับของหลุมนี้จะเป็นเกาะลักษณะเหมือนเกาะ
เยี่ยมสวยมาก
3 เกาะต่อกันครับ โดยมีสะพานสีขาวนะครับ เป็นตัวเชื่อมนะครับ เกาะแต่ละเกาะนะครับ ไปจนถึงกรีนเลยนะครับ ผมก็เลือกที่จะตีวางนะครับ แล้วก็ช็อตที่2เนี่ยผมก็ approach ไปด้วยระยะประมาณสัก 130 หลาด้วยเหล็ก 9 นะครับ ไปวางตัวไปในเกาะที่2นะครับ แล้วก็มาอยู่กลางเกาะที่2ครับ ตี ไปหาเกาะที่3นะครับ หรือว่ากรีนนะครับ ด้วยระยะ 105 หลาครับ
ไม่มีจอด
แต่ว่าตีล้นขึ้นมานะครับ อยู่ด้านบนนะครับ ก็เลยต้องมาพัตต์เบอร์ดี้ทางลงนะฮะ
อุ้ยให้ลายผิดอ่ะ ให้ลายผิด
ผมก็ อ่านลายผิดนะครับ หลุมนี้ ตีไปไหนก็ไม่รู้ครับ ผมบอกแล้วว่ากรีนทอบอไม่ง่ายนะครับ เดินขึ้นมาพัตต์มึนๆ งงๆ นี่อากาศร้อนๆ หัวแบงๆ นี่เรียบร้อยครับ โดนหลอกครับ มาดูพี่ชายผมนะครับ สนามเขาบอกสนามหลังบ้านเขาครับ มาดูครับ โอ้โห ไม่มีปัญหาเลยครับ พัตต์กิบมากครับ วันนี้เขาพัตต์โหดจริงๆครับ ก็มาต่อกันที่ tee off หลุม 13 นะครับ กับบรรยากาศตะวันชิงพลบนะครับ ท้องฟ้าสวยมากๆครับ ในเหมือนกับจะเป็นสัญญาณนะครับ บอกว่าอากาศร้อนนะครับของวันนี้นะครับ ในเดือนเมษายนนะครับกำลังจะสิ้นสุดลงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ tee shot ออกไปครับ ลูกนี้พยายามตี cut fade ออกไปทางขวานะครับ ก็เกือบตกน้ำครับ
สวยมากขวาไปนิดนึง
ผมก็มาตีด้วยเหล็ก 750 หลานะครับ ก็มาสั้นอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ก็ไฟฉายนี่เริ่ม งัดกันออกมาทำงานแล้วนะครับ
เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ก็หลุม 14 นะครับ มาต่อที่หลุม 14 เป็นพาสีสั้น 284 หลานะครับ เป็นพาสีสั้นที่ ตี one on ไม่ได้นะครับ ถ้า carry ไม่เกิน 250 260 นะครับ ผมก็เลือกวางด้วยเหล็ก 6 นะครับ ประมาณ 170 108 170 หลา
สวยค่ะ
160 หลานะครับ แล้วก็มาขึ้นช็อตที่ 2 ด้วยเหล็ก 9 นะครับ
ถึงหน่อย
แล้วก็มาได้พัตเบอร์ดี้ทางขึ้นครับ ไม่มีอะไรเซ็งเท่ากับการพัตเบอร์ดี้แล้วไม่ถึงหลุมนะครับ โอ้โหวันนี้ห่างไปเกือบคันธงครับ เลย
เยี่ยม
ต้องมา save par ไกลนิดนึงนะฮะ ก็มาต่อที่หลุม 15 นะครับ เป็นพาร์ 3ไกลแล้วครับ อันนี้ 187 หลานะครับ แล้วก็ลมขวางจากขวาไปซ้ายนะครับ
ซ้ายไปแล้ว
ธงไปปักทางขวานะครับ ผมว่าธงทบปักแอบยากเหมือนกันนะฮะ เล็งธงไม่ได้เลยครับ ไม่กล้าเล็งเลยครับ ผมก็เล็งกลางกรีนครับ พอตีออกไปปุ๊บ มันก็ดันออกมาทางด้านซ้ายนะครับ ติด draw ออกมาครับ ก็มาอยู่ด้านข้างนะครับ อะไรครับเนี่ย shank ครับผม โอ้โห สมองตื้อๆอยู่นี่ตื่นตัวเลยครับ
มิสเตอร์แชง
พี่แคดดี้เรียกมิสเตอร์ shank เลยนะครับ โอ้โห ผมนี่ยืนเซ็งเลยครับ หมดอะไรแต่อยากเลยครับ เพราะมัน shank ไปเกือบไม่อ่อนนะครับ เกือบจะตกกรีนลงไปเลยครับ เลยต้องมาเหมือนเริ่มต้นใหม่เลยครับ แล้วพัตต์ไปก็สั้นครับ เพราะมันเป็นทางขึ้นนะครับ ขึ้นแรงเหมือนกันครับ ผมก็เบลอๆอยู่นี่ก็ต้องแบบ วันนี้ร้อนจริงครับ วันนี้ร้อนมากๆเลยครับตอนนี้เริ่มตื่นแล้วครับ
ขึ้นเนิน
ตอนนี้พอเจอหลุมเมื่อกี้ไปนะฮะ แต่ก็นี่ก็คือกอล์ฟแหละครับ ลูกกลมๆนะครับ อะไรที่ผ่านไปแล้วเนี่ย แม้แต่เพียง 1-2 วินาทีนะครับ ก็ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขได้นะครับ
ลง
ทำได้แค่เริ่มต้นใหม่นะครับ กับหลุมใหม่นะครับ ให้มันดีขึ้นนะครับ หลุมนี้ก็เป็นหลุมที่
นั่น
16 นะฮะ เป็นพาร์ 4นะครับ 380 หลานะครับ ตี driver ออกมาทางด้านขวานิดนึงครับ แล้วก็ คุณป้าบอกแล้วนะครับว่าขวาน้ำนะครับ แต่ผมไปเข้าใจว่าซ้ายน้ำครับ ด้วยความเบลอของผมเองฮะ วันนี้อากาศอยู่ 40 องศาซีได้นะครับ เดือนเมษายนนะครับ
โอเค
ตอนในช่วงกลางวันนะครับ โอ้โห ผมก็ เบลอครับ ตีไปทางขวาฝากขวาเลยครับ ลงน้ำครับ ก็เลยต้อง
เราสี่ออน
มาขึ้นช็อตที่ 3 นะครับ แล้วก็กำลังจะพัตต์เก็บโบกี้นะฮะ
ค่ะ
ขอลงเถอะลูก ทุกคนหันหลังไว้ก่อนครับ
ถ้าผมเอางี้ถ้าผมให้พี่ออมพี่ออมต้องให้ผมอ่ะ
เอาไหมนะผมเอานะ ผมเอานะ ผมลงน้ำมานะพี่อุ๊ด ผมลงน้ำมานะ
ผมไม่
พี่
นี่ผม triple แล้วนะนี่
เกมจิตวิทยาก็มานะครับ สำหรับพี่อู๊ดทนายความคนเก่งของเรานะครับ หลอกให้เราตายใจนะครับ
เขายัดเขาเลยว่ะ
ก็มาต่อที่หลุม 17 พาร์ 5 นะครับ วันนี้ใกล้จบแล้วครับ เห็นมืดๆอย่างนี้แต่ยังอากาศนี่ยังแอบอบอ้าวอยู่นะครับ มันเหมือนกับอุณหภูมิที่ดินนะครับ เขาคายความร้อนขึ้นมานะครับ ในตอนกลางคืนด้วยนะครับ โอ้วันนี้อากาศโหดร้ายจริงๆครับผม
นั่น
เฮียทหารราบเลยเฮ้ย ไกลดีเหมือนกันนะ
ทหารราบไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ ไถแทดๆนะครับ ตีไล่งูมานะครับ รุ่นพี่คนหนึ่งนะครับ ชอบพูดไว้นะครับ เวลาเราตีแป๊กนะครับ ก็หมดแรงครับตามสูตรฮะ
สวยมาก
แต่ในวันที่เราตีแย่นะครับ แค่ช็อตดีๆเกิดขึ้นเพียง1ช็อตนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงเกมได้นะครับ ในหลุมพาร์5นะครับ ช็อตที่3เป็นช็อตที่ดีนะครับ ก็เลยได้มา on อยู่บนกรีนนะครับทำให้เราได้พัตต์เบอร์ดี้นะครับ
เบาเยอะเลยพี่ออม
ยอดเยี่ยมเล็งที่ดวงจันทร์
ค่ะ
เหวี่ยงไม้ถึงดวงไฟครับ
โทษนะคะ
ช่วยขยับหน่อยขยับหน่อยขยับคุณป้าหน่อย คุณป้าครับช่วยเอาไฟฉายให้น้องชายผมส่องให้ด้วยครับ ส่องไฟพี่ด้วยน้องเป็นน้องรัก
ไม่เห็นเลยเนาะ
น้องรักน้องรัก
ไม่เห็นอะไรเลยอะ เดี๋ยว เอามือลบหน่อยลบหน่อย
แป๊บหนึ่ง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 พี่ออม
ลบหน่อยลบหน่อยลบหน่อย
ไม่เป็นไรสวิงลงก่อน
โอเค
ผมวุฒิบอกว่าขนาดกูเป็นทัวร์โปรแม่งไอ้เหี้ยยังไม่วุ่นวายเท่านี้
<laughs> ก็หยอกล้อกันขำๆในกลุ่มนะครับ ก็ใช้ภาษาไม่ค่อยไพเราะนะครับ ก็อย่าถือโทษโกรธนะครับ เอาบรรยากาศของกลุ่มนะครับ ว่าออกรอบกับเพื่อนสนิท
เยี่ยมค่ะ
พี่ที่สนิทน้องที่สนิทนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เมื่อกี้ผมก็ให้คุณป้าแคนดี้ช่วยถือกล้องถ่ายวิดีโอนะครับ ก็เลยเอาไฟฉายไปให้น้องชายคนหนึ่งถือให้นะครับ แล้วก็โปรวุฒิก็ยืนมองขำๆอยู่ครับ เพราะว่าก็เป็นทัวร์โปรนะฮะเขาก็ไม่ได้เรื่องเยอะเหมือนผมนะฮะวันนี้ผมพอดีผมจะถ่ายวิดีโอลงอยู่ช่อง
สวย
YouTube นะครับ ก็เลยวุ่นวายนิดนึงฮะ
ออนแล้วค่ะ
วันนี้สนุกมากจริงๆนะครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆร่วมกวนทุกคนนะครับ ที่ สร้างบรรยากาศดีๆแบบนี้ให้แก่กันนะครับ ขอบคุณพี่อู๊ดพี่ฤทธิ์ โปรวุฒิน้องนิกกี้น้องโจนะครับ แล้วก็ตลอดจนคนดูนะครับ ที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะครับ หวังว่าจะได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินเสมือนได้มาออกรอบด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องกอล์ฟช่องใหม่ช่องนี้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ